ก่อน
โอเค
โอเค00นะครับ ฟืดเรามาดูกัน
โอ้โหแถมอันนี้แถมเยอะหน่อย
นี่เป็นไงครับนี่เราไม่โกงลูกค้าเลย ย่าทิพย์กำลังทำอะไร
แหนแดงให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งมา
โอเค ลูกค้าสั่งมาตอนนี้มันกำลังบิดกันแน่น
เราจะส่งไปให้เขา
เราก็จะเลือกให้เอาเฉพาะที่มัน
ดูสวยมากเลย
เขียวๆไปเลย
นะคะสวย
ครับอ่อนๆไปเลยเพื่อไปขยายพันธุ์หรือจะเอาไปใช้งานต่ออะไรก็ได้
สวยมากเลยค่ะ สวยมากค่ะ
นี่
ลูกค้าสั่งมา3 กิโลนะคะ โอเคค่ะ
นี่เลย โอเคก็พยายามสลัดไม่ให้มีน้ำเพราะเราไม่ได้ขายน้ำเราขายตัวเนื้อ
เดี๋ยวเราก็
ตัวของ
คือชั่งให้เลยไว้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเทน้ำออกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคุณย่าทิพย์กำลัง บรรจุแหนแดง จากกรมการเกษตร ครับ เพื่อไปขยายพันธุ์พยายามสลัดน้ำออก เพราะเราต้องการขายเนื้อเราไม่ได้ต้องการขายน้ำ
สวยมากเลยค่ะ
เราจะให้ความเป็นธรรมกับลูกค้าเราจะไม่เอาเปรียบลูกค้าอย่างเด็ดขาด
สวยมากเลยค่ะ
นี่เลยกำลังลุยกันเพราะว่ามันเยอะโต แน่นเบียดแน่นไปหมดเลยเราอยากจะเอาออกด้วยซ้ำไปต้องการที่จะ เร่งจำหน่ายออก น่ะมีการ เขาเรียกสลัดน้ำออก จากถุงด้วยเพราะบอกแล้วไงว่าเราต้องการขายแหนแดงไม่ได้ขายในน้ำไม่ได้ขายน้ำนี่ คุณย่าทิพย์กำลังใส่ อันนี้จะเป็นถุงสุดท้ายถุงของเรานี้ถุงประมาณสัก500 กรัมถึง600 กรัมเดี๋ยวเรามาชั่งดูกันเลยนะครับ500 ถึง 600 กรัมแต่อันไหนที่มันเกินไปก็ แถมให้ลูกค้าไปเลยเล็กๆน้อยๆเราไม่ซีเรียส คืออย่างน้อยอ่ะถุงหนึ่งของเราประมาณสัก500 กรัม ถุงละ500 กรัม3 กิโลนี่เราไปเลย6 ถุงแต่เดี๋ยวมาชั่งดูนะครับว่าแต่ละถุงนั้นหนักเท่าไหร่นี่ โอเคครับ โอเคมาเดี๋ยวคุณย่าทิพย์มาช่วยชั่งกิโลให้ลูกค้าหน่อย คุณย่าทิพย์กำลัง แพ็คแหนแดงส่งให้กับลูกค้าจำนวน3 กิโล โดยเฉลี่ย ถุงละ ครึ่งกิโล เดี๋ยวเราต้องกดออนก่อนที่รักเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน เดี๋ยว เรามาดูนะครับในการชั่งน้ำหนักกด ตึ้งหนึ่ง นี่นะมาแล้วใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนใจเย็นให้มันเป็น00ก่อนโอเค 00นะครับ
โอเค
ปึ๊บเรามาดูกัน
โอ้โหแถมอันนี้แถมเยอะหน่อย
นี่เป็นไงครับนี่เราไม่โกงลูกค้าเลย600กรัม
ก็ประมาณ
600เท่าไหร่
6 ขีด
12กรัม
ค่ะ6 ขีด
1 กิโลเท่ากับ 1,000 กรัมที่2นะครับคุณย่าทิพย์ชั่งเลย ปื๊ดมาเลยเป็นไงครับนี่
อันนี้ 518
518 518 520 กรัมนะครับ
520
ไป อันนี้ก็คือถือว่า1กิโล2ถุงเนี่ย1กิโลเราตีไปแถมไปนะครับเราไม่ซีเรียสอะไร ต่อมา ถุงที่3นะครับชั่งเลย ฟืดนี่เป็นไงครับ
554 54 55
555 กรัมนะครับไปถุงที่3ไปเลย ถุงที่4เท่าไหร่ครับว้าว700
โอ้อันนี้ 700
กรัม
แถมไปแถมไป
แถมไปครับเราแถมไป เดี๋ยวขอดูหน่อย700 กรัมจริงไหม700 กรัมนะครับ เกินครึ่งกิโลเราแถมไปครับไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ต่อมาครับถุงที่5เท่าไหร่ครับ
687แถมไป
687 กรัมอ้าวแถมให้กับลูกค้าไป ไม่ซีเรียส ต่อมา ถ้านะครับ0ที่0กิโลชั่งได้เท่าไหร่
634ค่ะ
634โอเค
แถมแล้ว 6 ถุง
เป็น 6ถุง ลูกค้าสั่งมา3กิโลแต่ได้มากกว่า3กิโลก็ไม่เป็นไรครับถือว่า
แถมไปค่ะ
แบ่งๆไปไม่ซีเรียสครับโอเคท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเราแพ็คส่งทางไปรษณีย์ให้กับลูกค้า จาก
ไร่บางแพที่รัก
อะไรบ้างมาที่รักท่านี้ก่อนครับจำหน่ายแหนแดงสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ วัตเน่
อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ Sakda Shop ด้วยครับ ขอบคุณครับ